สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง วันนี้เราจะไปที่ไปที่ที่คนขับรถพาไปนะคะ
มันน้องบอก
คนขับรถของเราก็คือพี่แบงค์นะคะ เป็นแขกรับเชิญของช่องค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ถึงแล้ว เด็กน้อย เย้เอา ไปแล้วจ้า มีวัดไข้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณอาคารโรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ น่ารัก ตอนนี้จัดแถวเคารพธงชาตินะคะ
ความเป็นแอนดิวเออ นั่นไงลูก
เอ้ยน่ารัก โอ้น้อย เอามาในโลกเอาไหมน้อยเอา โอ้น้อย หนึ่งสอง เป็นการเลือกกลุ่มแบบสมานฉันท์นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ ก็คือแยกเราจะแยกเด็กออกมาประเมินพัฒนาการนะคะ แต่คนก็จะได้วาดรูปเขียนกอไก่อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอนุบาลสามนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เด็กเล่นนะคะ
ออกไปก่อน เร็ว
เป็นสไลเดอร์เล็กๆนะคะ
พี่พี่ต่อแถวค่ะพี่พี่ต่อแถว
โอ๊ย โอ๊ยทำไมลงอย่างนั้นลูก แต่ไหนโรงพยาบาลอยู่ตรงไหนลูก
ตั้งนั้น
อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ เออเจ็บตรงนี้ค่ะ
เจ็บตรงไหน หายนี่เพื่อนหายแล้ว
หายแล้ว
นี่พี่
ด้วย จะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจท้องดีกว่า
ตรวจตรวจ อ่ะตรวจตรวจ
ท้องเดือเหยือดได้ไหม
อ๋อตรวจท้อง
จะห้าสิบแปดห้า
อ๋อห้าสิบแปดห้าสิบเก้า ตรวจท้อง
สองสาม มันโดนหัวหัวแตก ท่าเดียวกันอย่าง
หนูทำอะไร หนูทำอะไรนะ
ทำให้สีดยานี่หน่อยครับถก
โอ้ฉีดยานิดหน่อย นี่ก็จะพาน้องไปกินข้าวนะคะ น้องพีพีเดินครับ ระวังเหยียบน้ำเด้อ ทานเลย ตอนนี้กำลังเดินทางไปกินข้าวนะคะ
ยังไม่มีตรงไหนที่คิดว่าจะเป็นร้านข้าวได้เลยตรงนี้ เห็นแต่บ้าน
อันนี้คือทางมาของเรานะคะ หมาอย่าเห่าเด้อหมา อุ้ยเจอแล้ว ยังไง อันนี้คือร้านกับข้าวนะคะ ถึงแล้วค่ะ ใกล้ๆ มาแล้วจ้ายั่วๆจ้า
มันทำให้อร่อยจ้า
ตำยั่วๆจ้าเสือแซ่บ
ตัวถ้าเราเลี้ยงห้องดีๆแฮงเราไปแล้ว
กินข้าวก่อนนะคะทุกคน
ของฟ้าไผ่
อันนี้คือทางกลับนะคะ ทุกคนคะ
เรามาอยู่แต่ในห้องแอร์นะคะ
โอ้ป้าดอุโมงค์นะคะ ดี
เราต้องเอาร่มมาแล้วแหละวันหลัง
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วฝ้าย
สิบหกสิบหก
สิบหกสิบหก ก็กลับบ้านกันนะคะ กลับหอ ก็มีรถมารับเหมือนเดิม ก็จะไปรับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะ
ไปได้ค่ะพี่แหลม
ขอบคุณค่ะ ถึงหอแล้วค่ะ โอ๊ยโอ๊ย ล่าสุดมีคนตั๋วเพื่อนมานะคะ แล้วมึงดู แล้ว น้ำเครื่องแข็ง พากรเด้อ จี พี เอส นี่พากร จี พี เอส จี พี เอส ผ่านเบิร์ดมึงส่ง โอ๊ย